สวัสดีจ้า ฮัลโหล ฮัลโหล เป็นจั่งใดกันคะ มื้อนี้สาวขอนแก่นมากินไข่นกกระทาจ้ะ แกะไข่ก่อน รอพี่น้องเข้ามานะคะเนาะ สวัสดีค่ะ กินไข่นกกระทา โอ้ สิได้กินบ่ล่ะเนี่ย คือกินยากแท้ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาเด้อ มาเด้อ อันส่งของเรียบร้อยแล้วนะจ้า เอา ตอนตะกี้ ปกติสิส่งของฮอดจันทร์ฮอดศุกร์แม่นบ่ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นจันทร์ฮอดเสาร์ วันเสาร์ก็ส่งนะจ้า เนาะ โอเค ตอนนี้เปลี่ยนจากวันจันทร์ถึง ส่งของจากวันจันทร์ถึงศุกร์ เปลี่ยนเป็นถึงวันเสาร์นะคะ จันทร์ถึงเสาร์ จะส่งสินค้าทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ สมมุติว่าสั่ง โอนเงินวันนี้ แต่ส่งพรุ่งนี้นะคะ ตัดยอดตอนเที่ยงคืนเด้อ ไข่นกกระทา เดี๋ยวดึกๆ จะมาแจ้งเลขที่พัสดุนะจ๊ะ โอ้ พี่น้องเอ้ย จะได้กินบ่เนี่ย เอา เดี๋ยวปักหมุดก่อน ปักหมุดไลน์ก่อน แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ผู้ใดสิสั่งของกะนี่เลยจ้ะ ทักทางไลน์นะคะ นี่ ที่ปักหมุดไว้เนาะ ไลน์ @qs0818T นะจ๊ะ มีแอดด้วย สวัสดีค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้ว คอมเมนต์ทักทายกันแหน่เด้อ ฮัลโหล เทส สาวขอนแก่นสิปอกไข่ก่อน <laughs> สิได้กินมื้อนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย แป๊บหนึ่งจ้ะ เอาไปจุ่มน้ำก่อน มันแห้ง มันแห้งแล้ว จุ่มน้ำแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ถ่ายรูปเรียบร้อย เดี๋ยวสิโพสต์ด้วยนะจ๊ะ <laughs> โอ้ย สวัสดีจ้า เดี๋ยวสิอ่านทีหลังเด้อพี่น้อง กำลังปอกไข่อยู่จ้า เป็นจั่งใดกันเนาะ มื้อนี้กักตัววันที่ 42 เอ้ย 4 ใช่ละ เออ ตามแคปชั่นนั่นล่ะ ก็บ่ได้นับมื้อนับเว็นเนาะจ้ะ แต่ว่าเดือนกว่าแล้ว โอ้ย เราได้อะไรจากการกักตัวบ้างทุกคน ได้สุขภาพที่ดีคืนมานะคะ ได้มาดูแลตัวเอง ได้ทำกับข้าวเป็น บางคนอาจจะทำกับข้าวเก่งขึ้นจากที่ทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ก็ได้พัฒนาฝีมือตัวเองในการทำอาหารนะคะ โควิด โควิดคือจ่อยแท้คุณน้อง หยัง เหลือแต่หน้า เอา <laughs> จ่อยบ่ เขามีตัวช่วยดี มีดีท็อก กินดีท็อกจ้า เออ บ่แม่นเขาเอิ้น เขาบ่เอิ้นว่าดีท็อก เขาเอิ้นว่าคลอโรฟิลล์ ออกกำลังกายพอ อุ้ย โทรมาอย่างงามนี่เนาะ มันสิสั่นบ่ล่ะ มันสิสะดุดบ่เนาะ บัดนี้เนาะ ไลฟ์สด แสดงว่าคลินิกสัตว์เปิดอยู่เด้อนี่เนาะ แม่นบ่ สวัสดีค่ะ เหลืออีกหน่วย เหลืออีกหน่วยเดียว หน่วยเดียว มันสะดุดบ่ เบิ่งใส่กางเกงตัวเก่าได้แล้ว <laughs> เอ้ย บ่แม่นตัวเก่า ใส่มา ซื้อมาแล้วใส่บ่ได้ ก็ใส่ได้แล้วค่ะ จ่อยบ่จ่อย โอ้ย เอ๊ะ ครับ โอ้ อีหยังล่ะลูก อีหยังล่ะ มากินปลาแดกบองกันจ้า เฮ็ดหยังกินคะ ปลาแดกบองพี่ฝน ปลาร้าบองแม่จันนะคะ กระปุกละ 159 บาท ใครสนใจสั่งซื้อตอนนี้ใกล้หมดแล้วนะคะ เหลือแค่เก้ากระปุกจ้า สูตรอีสานแท้ รสเผ็ดจัดจ้าน ถึงเครื่อง อัดแน่นด้วยสมุนไพรไทยนะคะ พริก ข่า ตะไคร้ กระเทียม ใบมะกรูด หอมๆ พี่น้อง อุ๊ย หลายโพดบ่ มันหลายโพดเด้นี่ โอ้ย บักซีซัว เออ ค่อยตายบ่ เวียกบ่งานการบ่สร้างนี่ ฮะ โอ้ย น้ำลายแตก หิว ส่งของมากะเทสิเฮ็ดหยังแล้วเนาะจ้า โอ้ย เนาะ ปลาแดกบองยั่วๆ จ้า นี่ เอาสีให้เบิ่งเทื่อนึง เห็นบ่ รสอีสานอีหลีเด้อพี่น้อง ผู้ใดได้ซิม เคยได้ซิมแล้วนี่สิฮู้ว่ามันเป็นจั่งใด อ่ะ ไม่พูดเยอะ กินจ้า อันผักก็สิมีหยังแน่วะติ อันข้าวโพดอ่อน ผักชีลาวเหี่ยวๆ จ้าพี่น้อง เหี่ยวบ่ ปกติสิบ่เด็ดฮากมัน บัดนี้เด็ดฮากมันแล้ว มันก็เลยเหี่ยวเร็วจ้า เอา ก่อนสิไป ก่อนสิกิน ขอบอกก่อน ปลาแดกบองไปแล้วเนาะ น้ำปลาร้าขวดละ 60 บาทนะคะ เจลฆ่าเชื้อ 59 บาทจ้า อันเขียดแห้ง 79 จ้า เขียดแห้ง 79 โอ้ โอ้ no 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 79 ปลาสร้อยแห้ง 79 เหมือนกันนะคะ สั่งซื้อครบ 5 ชิ้นขึ้นไป ค่าจัดส่งฟรีนะคะ โอเค กินจ้ะ เรียบร้อย ปกติจะส่งของจันทร์ถึงศุกร์ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นจันทร์ถึงเสาร์เลยนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ทุกคนที่สั่งช่วงวันเสาร์จะได้แบบเร็วขึ้นนะคะ หรือว่าวัน นั่นละ ว่าง ก็เลยต้องเอาใจทุกคนแน่นึงนะคะ อ่ะ สิได้แซ่บเร็วๆนะ สิได้แซ่บนำกันเร็วๆนะคะ มา จวด มีปลาแห้ง เขียดแห้งคือเก่าจ้ะ กินกับใกล้สิเบิดแล้วที่พ่อทอดไว้ อ่ะ แมวก็กินข้าวตั้งแต่ก้อยอันตื่นพุ้นละ ฮ้อง เอ้ย มื้อนี้มันบ่ฮ้อง มันฮ้องแต่อันตอนที่ว่ากินอิ่มแล้ว กินจักคน ไข่ต้มคือหลายแท้ เอ้า เห็นบ่นี่กินคนเดียว <laughs> บ่หลายดอก หิว ผักเหี่ยวๆ เขียดแห้ง แซ่บ <coughs> เนี่ยลูก หึ อืม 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 เบิ่งเหี่ยวโพดโพ อืม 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 ต่อยมันก็บ่ได้ ฮ้องลัดรถ เขียด มา บรรยากาศข้างนอก ไปส่งของกันบ่ เงียบเงียบ พอดีคำเลย ไข่นกกระทา พอดีคำเป๊ะ มื้ออื่นก็สิไปซุปเปอร์ชิป หาซื้อผักจ้ะ ตอนนี้มีหยังก็กินไปก่อน ตัว มืดบ่จ้ะ เสื้อผ้ามันบัง ตากเสื้อผ้าไว้อยู่ มันบังแสง มีผู้ใดได้ฟังก้อยเว้ามื้อคืนแหน่ ที่ว่าสิเริ่มขายของจั่งใด สัญญาณเน็ตบ่ดีบ่ <coughs> โตกินปลาแดกอีหลีเด้ โอ้ ปอกไข่ก็บ่คือเนาะ เหลือฮอดเปลือกไว้ ทอดโดนหลาย สวัสดีจ้า น่าอร่อยจังเลยเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า แซ่บอยู่จ้า <laughs> แนวมัก แนวมักกินยามใดก็แซ่บ บ่แม่นกินย้อนว่าเจ้าของขายเด้ กินว่าย้อนมักกินอีหลีพี่น้องค่ะ ปลาแดกบอง มันง่ายดี หุงข้าวไว้จั่งซี้ เอาปลาแดกบองมากินก็แล้วแล้ว แม่นบ่
ขณะนี้เป็นเวลา 5 นาฬิกา
ผู้ใดสิเอาไปปรุงเพิ่ม ตักจักช้อนหนึ่งไปปรุงเพิ่ม ใส่น้ำร้อน ใส่หยัง เป็นแจ่ว แจ่วน้ำน่ะ ก็ได้ เฮ็ดใส่กับขนมจีนก็ได้ ปลาแดกบอง เกือบแม่นลืมบอก ว่านี่เฮ็ดไว้แล้ว ปลาแดกบอง สิเก็บไว้ปีหนึ่งนะจ๊ะ เป็นหลักฐานว่ามันจะอยู่ได้นานจริงไหมนะคะ ปลาร้าบองแม่จัน ปีนี้ปี 2020 ใช่ไหม เริ่มตอนนี้เลย ปีหน้าพ้อกัน สิกระปุกเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ที่จริงอะว่าสิเฮ็ดตั้งแต่ปีหว่างหั้น เออ แม่น ว่าสิเฮ็ดตั้งแต่ปีหว่างหั้น แต่ว่าปลาแดกบองเบิดก่อน บ่ได้เฮ็ดต่อเนื่อง ก็เลยเอามากินก่อนจ้ะ <laughs> ก็เลยนั่นล่ะ ผิดแผน <laughs> แม่ค้าทนบ่ไหว เอามากินก่อนซ้ำ เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าปลาร้าบองของเราสามารถเก็บไว้ได้ปีหนึ่งจริงๆ ปีหน้าจะเอากระปุกนี้มาให้ดูนะคะ จะเก็บไว้แช่ตู้เย็นไว้นะคะ เดี๋ยวเอาเทปใสมาปิดอันกระปุกพร้อมเนาะ เพราะว่าที่บอกได้ว่ามันสามารถเก็บได้ เพราะว่าตอนที่ว่าขายแรกๆ อ่ะ เอาไปให้พี่เขากิน แล้วก็พี่เขาเก็บไว้ปีกว่าก็ยังเอามากินได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ สาวขอนแก่นก็เลยคิดว่า เออ เอามาพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นกันด้วยกันดีกว่านะ ผู้ใดที่สั่งของก็ทักมาทางข้อความหรือว่าทางไลน์นะจ๊ะ ไลน์ ID @qs0818T เนาะ มื้อนี้สาวขอนแก่นก็สิลาไปก่อนนะคะ อิ่มแล้วอีหลี เดี๋ยวสิเอาก่อนคลิปลงยูทูบนำจ้ะ โอเค พ้อกันคลิปหน้าเนาะ มื้อนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ เรื่องกินไว้ใจสาวขอนแก่นได้ค่ะ บ๊ายบาย